เอเวอร์ตันและท็อตแนมฮอสเปอร์ตกเป็นข่าวว่าพยายามที่จะกระชากตัวเคิร์ตซูม่าปากหลังของเชลซีมาร่วมทัพเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากเลกิปสื่อฝรั่งเศส แนวรับเลือดน้ำหอมโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับเชลซีของแฟรงค์ลัมพาร์ด และเป็นแกนหลักของสิงห์บลูโฉมใหม่ในฤดูกาลปัจจุบันแถมยังทำไปแล้ว 3 ประตูในพรีเมียร์ลีก จริงๆแล้วซูม่าเกือบไม่ได้ค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะซัมเมอร์ที่แล้วได้รับความสนใจจาก 2 สโมสรเพื่อนร่วมลีกอย่างเอเวอร์ตันและสเปอร์ปากหลังวัย 26 เคยโยกไปเล่นกับเอเวอร์ตันแบบยืมตัวระหว่างฤดูกาล 2018-2019 ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจทีเดียวในยุคของผู้จัดการทีมอย่างมาโกซิลวาทำให้ทีมท็อฟฟี่บลูพยายามคว้าตัวไปแก้ไขปัญหาเกมรับของทีมอีกครั้ง ขณะที่สเปอร์ก็อยู่ภายใต้การคุมทีมของโจเซ่มูรินโญ่อดีตเจ้านายซึ่งเป็นคนคว้าตัวซูม่ามาจากแซงเอเตียนมาร่วมทีมเชลซีเมื่อปี 2014 ก็อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกัน อย่างไรก็ตามเรื่องราวทุกอย่างเป็นอันต้องจบลงหลังจากที่เชลซีเรียกร้องค่าตัวซูม่าสูงถึง 40 ล้านปอนด์เลยทีเดียว บิดาของอาเนล อาเมดฮอสซิสเซนเตอร์แบ็กของมัลโม่หัวเสียนิดๆที่พลาดส่งลูกชายไปเล่นให้กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากเอเย่นตัวดีเจ้ากี้เจ้าการ รายงานจากเอ็กเพเซนสื่อสวีเดนเกี่ยวกับเบื้องหลังเหตุที่อาเมดฮอสซิสยังเล่นกับมัลโม่จนถึงสิ้นปี 2020 ทั้งที่สโมสรตกลงค่าตัวกับเชลซีเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา 7.2 ล้านปอนด์ได้แล้วนั่นก็เพราะมาคุสโรเซนเบิร์กตัวแทนของดาวเตะวัย 21 มองว่ามาอยู่ที่เดอะบิทก็เป็นแค่ตัวสำรอง โรเซนเบิร์กไม่ยอมทำหน้าที่ตัวเองเขาก้าวก่ายและปฏิเสธมาเรนากานอฟสกายาผอ.เชลซีว่าอาเนลจะไม่ไปเล่นที่นั่น เมียซาร์ผู้เป็นบิดาฉุนเล็กๆ แต่ที่แน่ๆลูกชายผมต้องการออกไปเล่นต่างแดนหลังจากฤดูกาลของออสเวลคานสวีเดนปิดฉาก เส้นทางต่อไปของอาเมดฮอสซิสคุณพ่อมองว่าหากไปชุบตัวอย่างอิตาลีคงมีโอกาสลงสนามมากกว่าไปอังกฤษและค่อยๆสร้างชื่อต่อยอดก็ยังไหวเพราะอายุยังน้อยบวกกับตัวเขาพอรู้จักกับเฟเดริโก ปาสโตเลโลเอเย่นเส้นสายดีอยู่บ้างติดที่โรเซนเบิร์กตัวแทนเดิมไม่อยากโดนแย่งส่วนแบ่งค่าในหน้า มาคุสไม่ยอมผ่อนปลนเรื่องนี้เขาไม่ยอมแลกการติดต่อกับเอเย่นที่อิตาลีขนาดผมพยายามแจ้งให้เขาไปร่วมมือกับปาสโตเลโลแต่หมอนั่นก็ทำเป็นหูทวนลม อาเมดออสซิสเล่นไป 25 เกมในลีกของสวีเดนทำไป 2 ประตูนับเป็นเสาหลักของทีมที่โดดเด่นหน่วยก้านสูง 192 เซนติเมตร จิมมี่ฟอยฮาเซลเบงออกโรงวิจารณ์การจัดทีมของโอเลกุน่าโซชาในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนยูไนเต็ดพบเอเวอร์ตันว่าเป็นการเน้นเกมรับมากเกินไปบรูโน่แฟร์นันด์งัดฟอร์มเก่งยิง2จ่าย1พาทีมพลิกเอาชนะเจ้าบ้านถึงถิ่นกูดิสันพาร์ค3-1 หลังจากที่เพิ่งพ่ายแพ้มา2เกมติด แต่อย่างไรก็ดีฮาเซลแบงค์อดีตผู้เล่นของเชลซีเชื่อการจัดตัวของโอเลกุน่าโซชาทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาห่างไกลจากวิถีดั้งเดิมของยูไนเต็ดอย่างเห็นได้ชัดผู้เล่นตอบสนองได้ดีหลังโดนออกนำไปก่อน แต่ผมคิดว่าพวกเขามีปัญหาทั้งในเกมรุกและเกมรับ พวกเขาไม่ดีอย่างเก่าอีกต่อไปแล้ว เขาใส่กองกลางตัวรับถึง2คนลงไปในสนามในเกมเจอกับเอเวอร์ตันทั้งที่ควรจะเป็นตัวรุกแบบบ็อกบาร์นี่ไม่ใช่แมนยูแล้ว ปัจจุบันปีศาจแดงรั้งอันดับ 14 ของตารางและมีแต้มน้อยกว่าจ่าฝูงเลสเตอร์ซิตี้ถึง 8 แต้มด้วยกัน ในระยะยาวคุณไม่สามารถคาดหวังให้กับแม็กโทมิเนและเฟสพาทีมไปไกลถึงการลุ้นแชมป์ได้หรอกในตอนนี้พวกเขาอาจทำได้สำหรับเกมที่ต้องการความมั่นคงในแผง back four แต่นี่ไม่ใช่วิถีแบบแมนยูเลย มาริโอ แมลชอตอดีตแข้งทีมดังเชลซีเชื่อว่าดาวเตะป้ายแดงอย่างฮาคิมซีเยกจะก้าวมาเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกได้ในอนาคตอันใกล้แน่นอน ซีเยกแสดงให้เห็นถึงตั้งแต่สมัยอยู่อาแจ็คแล้วว่าเขามีคุณภาพสูงมากแค่ไหนแถมยังได้เล่นให้ทีมที่เน้นเรื่องการใช้เทคนิคฟุตบอลเป็นหลักทั้งในอดีตและปัจจุบัน ฉะนั้นเรื่องความแกร่งด้านร่างกายที่เป็นเหมือนจุดอ่อนจึงไม่สำคัญอะไรนัก อย่างไรก็ตามเขาเองมีพื้นฐานดีครบทุกด้านอยู่แล้วผมจึงมองว่าเราควรปล่อยให้เขาได้เติบโตขึ้นตามธรรมชาติและกระบวนการพัฒนาของเชลซีไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาตัดสินใจกันทีหลัง แต่สิ่งที่ผมประทับใจในตัวเด็กคนนี้นอกจากสภาพจิตใจอันยอดเยี่ยมและเท้าซ้ายที่อันตรายสุดๆแล้วก็คือพลังงานอันล้นเหลือวิ่งได้เต็มฝีเท้าตลอด 90 นาทีจนอดสงสัยไม่ได้ว่าเคยหมดแรงกับเขาบ้างหรือไม่ เชื่อถือว่าซีเยกจะทำผลงานได้ดีสุดๆอีกครั้งเหมือนตอนที่เล่นให้กับอาแจ็กซ์จนก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกได้สำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน